ชาวขอนแก่นที่น่ารักทุกคนมาดูพลังงานของคุณว่ากุญแจแห่งจักรวาลที่เขามอบให้กับคุณนั้นคืออะไรนะคะ โอ้โห คู่นะ <laughs> มาเป็นปู่นะคะ ท่านปู่ท่านย่านะคะ ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีประทุมมา คู่แท้คู่ชีวิตและคู่บารมีนั่นเองนะคะ บริวารมากมายการรักษาศีล การปฏิบัติตัวปฏิบัติตน อยู่ในศีลธรรมด้วยกันทั้งคู่นะ พลังงานของคู่แท้นะคะ คู่บารมีนะคะ มาดูกันต่อค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีเก็บวิวสวยๆข้างหลังมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ วิวของ ผาชมตะวันนี่นะคะ โอ้รวยนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยพระแม่ลักษมีจงน้อมรับเอาไป สิ่งของล้ำค่า คุณจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงรับยศนะคะ ประมาณแห่งความร่ำรวย พระแม่ลักษมีเป็นปางประธาน คือปางประธานทรัพย์อะนะคะเพื่อนๆ สิ่งของล้ำค่าความสวยความงามนะคะ ความสมบูรณ์พูนผลการกินดีอยู่ดีเมื่อมีสีสุขความร่ำรวยนั่นแหละนะคะ พระแม่ลักษมีสมบูรณ์ทุกสิ่งนะคะ โอ้ครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นผู้ที่ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนส่งคุณ จักรวาลส่งความสำเร็จให้กับคุณมาจากการที่คุณเป็นบุคคลที่เพียรที่จะไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมและสิ่งที่คุณได้มาคุณประสบความสำเร็จไม่ได้ให้แค่ตัวตนของคุณเองคนเดียว คุณสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย เป็นที่พึ่งพาให้กับบุคคลทั่วไปอะนะคะทำตนเพื่อประโยชน์ทำตนเพื่อส่วนรวมในตัวตนของคุณเองจะเป็นเฉกเช่นนั้นนะคะสำหรับชาวขอนแก่นจงรับเอาไปพลังงานของการเป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นคนที่ใจดีมีเมตตานั่นเอง พญายมขึ้นมาสิ่งใดที่คุณความเที่ยงแท้ความเที่ยงธรรมนะคะ เรื่องของพญายมเนี่ยหรือว่าเรื่องของการตัดสินนะคะ ความมีอำนาจก็ได้มหาอำนาจก็ได้นะคะ พลังงานของการเกี่ยวกับ คดีความใครที่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลหรือมีเรื่องราวอะไรต่างๆนานาคุณจะได้รับความเป็นธรรมอย่างตรงจุดนั่นเองนะคะ ถูกพิพากษาให้ได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมนั่นเองเช่นเดียวถ้าหากคุณเป็นเช่นไรคุณจะได้เช่นนั้นน่ะกรรมคือการกระทำและพญายมก็คือเป็นการบ่งบอกถึงบุญและกรรมในสิ่งที่คุณจะได้รับใครชอบทำบุญสุนทานแล้วก็อุทิศให้กับพญายมเป็น โมทนาบุญแล้วก็เป็นสักขีพยานท่านพญายมรับรู้นะคะ เป็นผู้ที่จดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่ตัดสินนะคะ พระแม่ธรณีนะคะ พลังงานของความหนักแน่นความมั่นคงความถาวร บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะใครอยากค้าได้ขายใครอยากขายได้ขายใครอยากขอบ้านได้บ้านนะคะใครอยากขายบ้านก็ได้ได้โชคลาภด้วยนะคะ หรือว่ามีศัตรูหมู่มารใดๆต่างๆ ก็มารายหายสิ้นไปเนี่ยพลังงานนี้นะคะ พลังงานของพระแม่ธรณีดีมากนะคะเรียกได้ว่าขจัดปัดเป่าต่อทุกอุปสรรคทุกๆปัญหาน่ะนะคะ